สวัสดีครับพบกับBARBOSSAนะครับ วันนี้เราจะมาดู วิธีการขยายพันธุ์ต้น ตีนจิ้งจกนะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าต้นเศรษฐีพันล้าน ชื่อทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าคาลันโชนะครับ เป็นไม้อวบน้ำ ปลูกง่ายนะครับ โดนแดดจัดตลอดทั้งวัน ชอบน้ำ สามารถเลี้ยงกลางแจ้งได้เลย เรามาชมวิธีการขยายพันธุ์กันเลยนะครับ วิธีการขยายพันธุ์ต้น ตีนจิ้งจกนะครับ เราจะใช้วิธีการนำ ต้นอ่อนบริเวณปลายใบนะครับ มา ขยายพันธุ์นะครับ เราจะค่อยๆลูดนะครับ กันกิ่งหักนะครับ ใช้มือลูดเบาๆนะครับเพื่อนๆ มันก็จะหลุดแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นอ่อนของต้นคาลันโชนะครับ ยังไม่มีรากเลยนะครับ นี่คือต้นอ่อนของต้น ตีนจิ้งจกนะครับ ในธรรมชาติต้นตีนจิ้งจก ก็จะดีดต้นอ่อนนี้ออกมานะครับ ถ้าเราไม่ใช้มือลูดมันก็จะดีดออกมา แล้วก็ไปหล่นลงดิน เป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายที่สุดของต้นตีนจิ้งจกครับ เป็นวิธีการที่ส่งต้นอ่อนเนี่ยครับ ลงไปในดิน นี่นะครับคือต้นอ่อนของตีนตุ๊กแกนะครับ เราจะนำลงมาปลูกในกระถางกันนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราใส่ถ่านลงไปนะครับ เพื่อรองก้นกระถางนะครับ ไม่ให้น้ำขัง ระบายอากาศง่ายนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่ดินลงไปเลย ดินนี้จะใช้เป็นดินทั่วไปเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้เป็นดิน แคคตัสก็ได้ครับ ใช้แค่ดินถุงนี้ก็ได้ครับ ดินธรรมดาได้เลย หลังจากนั้นเพื่อนๆก็นำต้น อ่อนมาเทลงในกระถางได้เลยนะครับ เทให้กระจายทั่วๆนะครับ เวลาขึ้นต้นจะได้ไม่ติดกัน นี่นะครับ นี่คือต้นพ่อแม่พันธุ์นะครับ มีอายุประมาณ 9 เดือนถึง 1 ปีนะครับ ต้นจะค่อยๆสูงขึ้นนะครับเพื่อนๆ สูงประมาณ 60 เซนนะครับ ต้นจะยืดยาวออก ตั้ง โดนแสงแดดโดยตรงนะครับ ต้นจะตรงสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆตั้งไว้ในที่ร่ม ต้นมันก็จะเลื้อยนะครับ ไม่เป็นทรงสวยแบบนี้ ยิ่งโดนแดดมันก็จะยิ่งพุ่งเข้าหาแสงนะครับ แต่ถ้าตั้งที่ร่ม ต้นมันก็จะโค้งงอเข้าหาแสงนะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ ต้นตรงชะลูดเลยครับ ขยายพันธุ์ง่ายนะครับเพื่อนๆ ลองหามาปลูกกันดูครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ